อาร์เซนอลจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นจากเยอรมันทั้ง 2 ทีมชนะมา 4 นัดรวด 12 คะแนนเต็มเท่ากันอาร์เซนอลเนี่ยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเปิดบ้านถล่มสเปอร์มา 4-1 ด้วยครับแม่ฟอร์มนี้กำลังฮอตเลยนะครับกาเบรียลมากาเยสยังเจ็บแล้วก็เช็คโอเดกาดแต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะฝืนลงนะครับตัวหลักก็ซูบิเมนดี้เดคันไรท์ซาก้าเอเซ่ที่ยิงแฮตทริกมาในเกมลีกเรนโดทอสซาพวกนี้ครับแล้วก็ลุ้นเยอเคเลสว่าจะฟิตหรือเปล่านะครับในขณะที่บาเยิร์นเกมล่าสุดรายการนี้บุกชนะเปเช 2-1 ในลีกก็เปิดบ้านถล่มไฟบวกมา 6-2 แต่ว่าคืนวันนี้จะไม่มีหลุยส์ดีอาร์สที่ติดโทษแบนนะครับไปเด่นใบแดงจากเกมล่าสุดซานาบรีก็ยังเจ็บดังนั้นเนี่ยตรงกลางจะเป็นโจชัวกิมมิดเลออนกอเลสกานะครับแนวรุกก็นำโดยแฮร์รี่เคนไมเคิลโอริเซ่นิโคลัสแจ็กสันอาจจะได้ลุ้นลงนะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป2ฤดูกาลก่อนครับในรอบ 8 ทีมตอนนั้นอาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอ 2-2 แต่ว่าบ้านบาเยิร์นชนะ 1-0 เขี่ยอาร์เซนอลตกรอบนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองใกล้เคียงนะครับคือฟอร์มเนี่ยต้องบอกว่าบาเยิร์นฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในทุกรายการส่วนอาร์เซนอลผลงานเอมิเรตก็ดีมากๆแต่กระแสก็ยังไหลอาร์เซนอลพี่เอกมองว่าการที่บาเยิร์นไม่มีลุยดีอาร์ตมีผลเยอะนะครับวัดใจอาร์เซนอลเกมนี้แย่สุดคือเสมอไม่เสมอก็ชนะเลยคู่นี้เชียร์อาร์เซนอลครับ